ເຫັນບໍ່ເຖົ້າພີ່ນ້ອງ ເອີ ບໍ່ເຖົ້າລະພີ່ນ້ອງ ໝາກຖົ່ວ ອັນນີ້ເຄືອໃໝ່ແລ້ວນີ້ ເຄືອຕົວນີ້ເປັນນ້ຳດັງໝູ ເຫັນປະ
ເກົ່າກິນໄປແລ້ວມັນບອກ
ເຄືອເກົ່າກິນເບິດ <laughs> ນີ້ເຄືອໃໝ່ ຫາກະຊິເກັບໄດ້ໜ່ວຍສອງໜ່ວຍ
ສະບາຍດີເພິ່ນທຸກຄົນ
ອ້າວ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າອີ່ມກໍມາເກັບໝາກຖົ່ວໄດ້ນີ້ບັດນີ້
ມາສວນ
ເກັບໝາກຖົ່ວໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກເນາະ ເອົາ ຕັດເລີຍ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຄືວ່າທ່ານໄດ້ໜາມັນ ພໍ່ເຖົ້ານະ ນັ້ນນະ ມີຫຼາຍເຕີບຢູ່ ເຄືອ ເຄືອດຽວໄດ້ນີ້ ເຄືອດຽວຈະເກັບ ໃຫຍ່ແລ້ວ ມັນຫອນເດ້ແກ ເອີ ບືນຈະເອົາຊິແກງໃສ່ໝູຢູ່ບືນ ແກງໃສ່ໝູ ນີ້ຜັກອີເດີດຂະນອຍ
ຜັກໜ່ວຍນີ້ກໍຈະແມ່ນມັນໃຫຍ່
ເປີດ ຍ່າງໄປເປີດດູ ຊິໄປຖ່າຍ
ໂອ້ຍ ເປີດມັນໜ້າຈະມັນອັນນັ້ນ
ເປີດໃບມັນຊື່
ยันยันมันบัดเขาหล่อนะ
ເນາະ
<laughs>
ເປີດໃບ
พี่น้อง ເຫັນບໍ່ ໜ່ວຍບັກໃຫຍ່
ເດ້ ໝາກອັນຍັງໝາກໂຕນ
ໂຕນ
ມັນມີຫຼາຍຢູ່ ມັນຍັງນ້ອຍ ບໍ່ບໍ່ບໍ່ຢາກຕອກມັນ ບໍ່ຢາກທົນ ເບິ່ງດູໃນເຮຍເກີດຢູ່ນີ້ເດ້ ມີຫຼາຍໜ່ວຍຢູ່ເດ້ ໜ່ວຍຈຳກຳປັ້ນກຳປັ້ນ ເທົ່າກຳປັ້ນກຳປັ້ນນີ້ມີຫຼາຍໜ່ວຍຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກຊູນເພິ່ນ ຄັນຊູນຄົນເພິ່ນອັນນັ້ນນະ ເພິ່ນຢາກອັນນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢາກຕາຍເດ້ ຢາກຢາກເນົ່າ ບໍ່ແມ່ນຢາກຕາຍດອກ ຍັງເນົ່າ ນີ້ເຂົາในม่านนะบ่พี่น้องจะว่าถอกไว้บี้เลยเนาะ นี่เด้ ถอกไว้บี้เลยสิได้กินข้าวเหมาอยู่ได้นี่เนาะ นี่นี่เด้ ถอกไว้บี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่เด้ก็เดือนเดือนเก่านี่ได้เก็บแต่ข้าวเหมานี่ ได้เก็บแต่ข้าวเหมา แต่บักซะน้อยข่อยสิฮดสวนวะ เอาสิไปเก็บผักไปอยู่ฮดสวนจะข่อยจังได
มาสิถ่ายให้นี่เก็บเลยไหม
ก็ก็ได้มากอันนี้ค่อยกันเลย
โอ้เป็นหลายเนาะ
หลายแล้ววะคนน่ะ มี
เก็บเนาะ
มีคุ้มเดียว <laughs> มีคุ้มเดียวแต่ว่าอันซ้ำในเนี่ยนะ มันเกิดซ้ำเบียนะ มันเกิดยากอยู่นะพี่น้องเห็นบ่เทิงบ่ได้เอากล่องมาอันคันใดมากล้าขึ้นไปเบิ่งทางในว่ามันได้บ่จักทางเทิงพุ่นนะ ไปเก็บบักถั่ว บ่แข่งกะกินน้ำบ่ทันอันใหญ่ใหญ่ไว้ใหญ่หลายฝนแข่งคมพี่น้องนี่บักบักชะดีรุ่นสามพี่น้องนี่เด้บักชะลอยนี่มันหยบแล้วมันก็จะได้กินมันเป็นบักชะลอยแล้วพี่น้องเด็กหยบละหางมันหยบละบักชะลอยมันสิเท่านี้ละหน่วยนะ
อืมมาตัดแตนเนาะ
นี่ บักการตักแตนมาจากมือเฮาคือว่ามีหลายอันนี้คือบักชะลอยเด้อพี่น้องบ่แม่นบักชะดีนี่
ตะลอย
ชะลอยหน่อยๆแก่ละ
ลอยน้อย
ทิศหน้าที่ไหนนะเก็บตัวนี้นะเฮ้ยเนาะนายหยบเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วเด้นี่นะบักชะลอยอันนี้นะนี่แม่นเบิดอันนี้นะปลูกบางเดือนหกเดือนหกเดือนเจ็ดนี่แหละปลูกซ้ำที่สองไงปลูกเดือนสามเดือนเดือนหาอะไรมันจุ่มเก็บแดวงวดหนึ่งนะว่าสิเก็บบักแตงอยู่เบิ่งว่าสิบ่อยากเข้าหรอกเข้ามาเบิ่งบักแตงหน่อยนี่ก่อนบุเขามาปลายจ้ะเด้พี่น้องสุกแล้วบ่พี่น้องว่าสุกแล้วบ่เบิ่งตัวใดมันจะสิฮู้ว่าสุกพี่น้องเบิ่งตัวใดจะว่าโอ้ยขวนดนนะพี่น้องพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเอ้ยพ่อเฒ่าบักแตงขวนล่นนะเว้ยมันสุกแล้วมันหอมล่ะหน่วยเดียวได้โมเมนเน่าบ่เนาะนี่นะพี่น้องอุ้ยอันนี้ก็ขวนดนนะตายมีแน่มาจอของข่อยเด้อพี่น้อง My God มึงแน่มีแน่มากินได้มันหอมมันสุกพ่อเฒ่ามึงแน่มาแต่เก็บมื้อไหนมื้อนี้เนี่ยมีแน่จอล่ะมันหอมมันมากินได้นี่นะโอ้ตาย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 หน่วยนี้เด้อสะ
ที่เจ้าเสียไปปุ่มเสียตัวนี้
ถ้าบ่ปิดเอาแม่นี่ปิดเอาเบิดคุณหน่วยนี่
มันไม่ยังเข้ามากินเนาะ
โอ้ยก็หนูในเด้อมันหอมมันหล่นเองมันนี่
ตัวหนูบ่เหรอ โอ้เด้พ่อแม่พี่น้อง
มันสุก มันสุกโพดอ่ะบ่ได้บ่มีสับผู้เปล่าสองหน่วยก็เอามาเอามา
สุกเลยนี่ นี่วะ
เออเอามา
ตัวนี้เกือบแนวอื่นกินเนาะ
ปรุงมานี่ก่อนมาเก็บสุดก่อนเฮ้เขียวมาเก็บเป็นเบิดพี่จะสิถ่าย
ไหน
เออ
เอามันยังหน่วยใหญ่อยู่เลยยังหน่วย
โน่ใหญ่ก็บ่มันสุกแล้วบ่ล่ะฮะเด้
เจ้าเข้าไปที่เจ้าใช้หมุนนะครับมาใช่มา
<laughs>
<laughs>
เอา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 
ไปเจ้าต้องอาบน้ำอีก
โอ้ยเออว่าไป
โอ้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องคุณนะ
โดนบ่ได้แน่
<laughs>
ปาดโต
เอายังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่โอ้มา
มันโดนบ่ได้ตัวนี้ตัวนี้ยังเคี้ยวอยู่ว่าท่านเฝ้าแค่ตัว
มา มานี่ดีนะโอ้บวมให้ตุนโอ้
อุ้ย ใช่อาบน้ำอีกแล้วเนาะ
เอออาบอีกแล้ว
เอาเบิ่งก่อนเด้อแค่นี้
แถวนี้เดี๋ยวบ่มีบ่แถวนี้ มันหกพ่อแม่พี่น้องเลยบ่จะเห็นได้
โอเคดีขอเหี่ยวบ่ได้ได้เดี๋ยวนี้
เออ
เนาะ
เออ
อันยุบเธอดึงแล้วเนาะ ก็เยื่องใส่คน
<laughs>
ก็เกี่ยวกับโอ้ย เรื่องนั้นนะ บังดูบักแข่ง
มาแข่งก็เป็นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งดูบักแข่ง
มามาความมากินน้ำกันเด้อเขียนไก่กันเนี่ยมาโลด
เบิ่งเพิ่นเบิ่งเยี่ยงมาใส่
นี่
บักแข่งพี่น้อง
มาแข่งเห็นบ่ อาพอ มักสลอยกี่เห็นบ่นี่พ่อแม่พี่น้อง กระปั๊มขึ้นนี่
เบิ่ง เอามาเก็บบักเขือก่อน
อืม เอากระตาเจ้าคือบ่อมาล่ะ
เอามา
อันนี้บ่บ่ปิดนี่ไว้กินในมัน เบิ่งว่าซอยมันย่างหมักทั่วพ่อแม่พี่น้อง โอ้หมักทั่วให้บ้านเฮาเด้อนี่เด้อ นี่ หมักทั่วให้บ้านเฮานี่
เก็บอยู่ไหนล่ะ
เก็บใส่ว่าเขาบอกว่ากินในมัน
เออเราอยากจะไหนจะ
อันเด้อกันซอยยำย่างเก็บเอาแล้วไหมนี่
เก็บตัวมันนี่แล้ว
หลายหลายพ่อแม่พี่น้องกินบ่ทัน
เก็บอยู่ในเพื่อนเก็บประมาณว่านี่ก็เก็บ
อืม นี่ ตำก็เมื่อยตำเลยอิ่ม
ไปซื้อเขานะคือว่าแพงแท้
เออ
คือว่ากินดีแท้
ไปซื้อเขาในแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
เก็บไปให้อัน พี่น้องก็ไล่เสือแล้วเลย
อืม
ให้หมู่คู่นั่นแหละพี่น้องลูกหลาน
ปั่นกันกิน
กันกิน ปันกันกิน ขายกะ
อืม แมงไม้กัด
ซื้อกะขาย ขอกะให้
ขายก็ขายกินก็กินเห็นมาเฮือนขอให้ บ่ได้ซื้อ
มาขายหน่อยกันเด้อ มาเก็บแล้วกันเด้อมันเครือชุดอะไรตัวนี้เครือเก่าแล้วตัวเครือใหม่กำลังเป็น เก็บไว้นี่เก็บดิ ยังหน่อยอยู่เนาะ
อย่างน้อยนี่เด้
เดี๋ยว
อืม
ใหญ่ใหญ่ นี่พี่น้อง
โอ้เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง
ตำแซ่บ
เด้อเด้อ เด้ แซ่บตำนี่หวานจุ้ย
ตำแซ่บ หวาน ตัวนี้เด้อเถาแล้ววะ
เท่าเราบ่ต้องเอา
พอแล้วก็พอดีตำตัว ก็บ่เฒ่าก็บ่หนุ่ม
เออ ให้ทางพี่ก่อน
มาทาไก่กระลักกระโดดแท้
<laughs>
มือก็อ่อง
โอ้ยแอปเปิลนี่พ่อแม่พี่น้องซอยยำย่างอยู่นี่ นี่ สดสดร้อนร้อนๆเลยนี่ นี่ นี่ โอ้ จังซี่แหละพอได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ตัวนั้นสวนไหน
อืมมันสวน เบิ่งเข้านี่ก็โอ้ยจะแม่นมันงามพ่อแม่พี่น้อง
น้ำเบิดอะไรหั่นน่ะใส่บ่
น้ำเบิดแล้วสิเป่งน้ำเสนาอีกแล้วนี่
บ้านนี่เขาเป่งซะจนเต็มได้อฮะ
อืม
พอแล้วบ่นี่
เป็นตะม่วนบ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
มาเก็บน้ำกัน
อืม มาเก็บน้ำกันเบิ่งมังหะนี่ก็เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง กินบ่วัดบ่ไหว นี่เบิ่งมักสลีกำลังอีกกำลังสิแก่อีกซุมนี่ โอ้ยจะอ่อนเครื่องปลูก จะอ่อนเครื่องปลูก โอ้ย เนี่ยตัวนี้คือบอเลยไม่เท่านี่
อ๋อถ่ายกล่องก็ไปจับ
นี่ มาไม่เป็นไร
โอ้ก็ถ่ายกล่องบ่เป็นเป็นมือกล่อง มือกล่องโดดคนโดดพี่โอ้มันก็ไล่ตาผู้ใหญ่ไปแล้วก็เบิ่ง
อืมขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ้าว
ใช้จะว่าดีวะ
โอ้
นอกพุทธ มันขาดแก่แล้วเหรอ เจ้าก็ตั้งตัวแบบ มันสำคัญกับคนถ่าย
นี่พักนานกัน
แก่แล้วเหรอ
โอ้
โอ้มันกองขี้ดินแก่เบิดละ
ตัวเตะแก่ไว้เอาในมัน
ว่าจะกินบ่เป็นนะมันแก่
เอาไว้ปลูกกับในมันไว้ห่อข้าวต้ม ก็เลยมันแก่หลาย
ก็ยังมีอยู่ยังบ่ได้
เบิ่งมึงหะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องซอยมันย่างอยู่นี่ หน่วยเล็กหน่วยน้อยมีเบิดนี่ โอ้ยยอดมัน
เก็บไปฝากเขาก่อน
เดี๋ยวพาไผล่ะ
นี่ เก็บไปแล้วมันใหญ่นะ
ในมันพอละบ่
พอละ
นี่หน่วยนี้เด่นนี่ นี่ มันมันแก่โพดบ่ตัวนี้แก่โพดหรือเปล่า
แก่โคตรรอบเขาจะได้ยัดใส่ เขาจะได้ประหยัดใส่กับใหญ่เลย โอ้ได้พี่น้อง มาค่ะ
กินบ่วัดบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายกระดักกระดอก
อู้พี่น่ะ
ซอยยำย่างอยู่
อ่าที่ตู่เขาตั้งไหนมันเป็นใหญ่หมดละ พุทธะ
เออปิดปิดปิด คิดเบิ่งปลูกสี่ห้าในกินบ่ไหวพ่อแม่พี่น้อง มันมันแตกเครือแตกหน่อแล้วโอ้
ໂອ້ ຂ້າງໃນຕົວນີ້ແຫ້ງໃຫຍ່ຄັກ ເອົາໄວ້ເອົາແນວຊະເນາະ
ເອີ ເດ້ໃນຫົວນະ ໂອ້ຍ ຈະຖິ້ມແຮງຫຼາຍເນາະ ມັນກໍບູບລະ.
ນີ້ວະ?
ເອີ
ບໍ່
ບໍ່ວະ?
ບໍ່ ມັນຫຼາຍຢູ່.
ໂອ້ຍ ຈະອ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ດອດເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນກ່ອນ. ປາດໂຕ
ອືມ
ແຮງຫຼາຍຂ້າງໃນ.
ໂອ້ຍ ຈະຖິ້ມແຮງແມ່ ກອງໄວ້ຫັ້ນແມ່. ເອົາໄປໃຫ້ໝູກິນ ມັນບູບ ເຂົາກໍບໍ່ຢາກກິນໄດ້ເວີຍ.
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ບູບເນາະ ບໍ່
ຖ່າຍກໍບໍ່ເຫັນຫົວໄດ້ ເຫັນແຕ່ກົ້ນເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໃຫ້ມັນຕາຍ
<laughs> ເຫັນແຕ່ກົ້ນແວບໆ ຈັກຕົວຜູ້ຕົວແມ່. ເຫັນແວບໆ ຈັກຕົວແມ່ຕົວຜູ້.
ໂອ້ຍ ອູ້ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ ກໍບໍ່ໄດ້ເກັບບໍ່ໄດ້ ຊ້ຳໄດ້ຄົນໜຶ່ງກໍບໍ່ເອົາ. ໃສ່ຈະວ່າໜ່ວຍນັ້ນເລີຍ ນັ້ນເດີ.
ໄປທາງພຸ້ນຕິ ຢ່າໄປຄົມມາຫັ້ນຕິ ມາຕິ.
ບໍ່ເຂົ້າໄປເບິ່ງນີ້ບໍ່?
ເຂົ້າໄປເບິ່ງໜ້ອຍ ຊິໄປຖ່າຍກ້ອງໃຫ້ທາງນີ້. ແມ່ນບໍ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໝາກພິກສຸກນີ້ ດົກແທ້ໃດ ດົກຂະໜາດນີ້ ແດງຈຶ່ງຄຶ່ງຢູ່ນີ້. ໂອ້ຍ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອັຟ ຊີ ມາຢູ່ໃກ້ເນາະ. ເດ້ໃນຕົງອັນໃນຂ້າງນີ້.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ມາເກັບສອງວັນ.
ບໍ່ໄດ້ເກັບສອງວັນໜຶ່ງໄດ໋ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ສອງວັນບໍ່ໄດ້ເກັບ.
ແຕງກະສຸກຄາເຄືອ ຫອມກຸ້ນໆ. ອືມ
ສອງວັນບໍ່ໄດ້
ກິນບໍ່ຫວັດບໍ່ໄຫວ. ຍອດມັນກໍເບິ່ງວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາໜຶ້ງບໍ່?
ພໍ່ເຖົ້າໜ່ວຍນີ້ແຮງໃຫຍ່.
ອືມ ເຫັນຕົວໃດມັນໃຫຍ່ແລ້ວເອົາໄວ້ ເອົາໃນມັນ.
ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະ. ສ່ຳແຂນນີ້ ກ່ອນ ເປີດເບິ່ງກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ສິບສີ່ແລ້ວເດີ.
ຈ້ະ ອືມ ໄປໄວ້ອີກແລ້ວ ສີ່ກະຢາຍຊາຍໄປເລື້ອຍໆ ລົດກະໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຂ້າງນັ້ນບໍ່ໄດ້ເກັບ ນີ້ເກັບຂ້າງດຽວເດ້ນີ້ນະ.
ອືມ ມາ ມາ ອອກມາ.
ເອີ ຫາທາງອອກກ່ອນ ຕົ້ນບັກພິກ. ຂີ້ຄ້ານຊິເກັບບັກພິກນ້ອຍນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເບິ່ງບັກພິກນ້ອຍກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໝາກ
ຂີ້ໜູ
ພິກຂີ້ໜູອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ຂີ້ໜູ ຂີ້ໜູແທ້ໆ
ກິນແຊບໄດ໋ ຈີດບາດດຽວໜຶ່ງ ເຜັດໜ້ອຍເນາະ.
ກໍເບິ່ງໃນຕິ ຄືບໍ່ຖ່າຍໄປເບິ່ງນີ້ ບັກພິກ
ຖ່າຍເບິດແລ້ວ.
ເບິ່ງຕິ.
ໄປ ໄປຂ້າງໂນ້ນບໍ່? ເບິ່ງເດີ ໄປຂ້າງນີ້ກ່ອນ. ໂທດເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ เดี๋ยวเท่าพี่ ตะเวนค่อยค่ำเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเบิ่งผักสะแงะเด้อพ่อแม่พี่น้องอยากได้ใส่แกงใส่เบื่อนี่มาเอาได้ มาฮอดเฮือนให้ฟรี
เอาไปให้มันขายดิ
เอาไปให้แล้วต้องขาย นี่นี่นี่เอาไปให้ก็ต้องขายแม่นบอกพ่อแม่พี่น้องมาฮอดเฮือนเอาไปกินฟรี
ใช่ครับ
หาในมือเดี๋ยววะ
เอาวะใหญ่ปะนี่
ง่ายก็บ่เอาเลยเห็นเอาไว้แนวล่ะ
มันมีหันสามหน่วยพวก
อืมอืม
ก็นี่ละ
คิดไปให้หมู่ให้คู่กินพ่อแม่พี่น้องตอนหมู่ตอนคู่อ่ะได้เลยพอแล้ว
เจ๊จะก็ไหว้เด้
อาบายเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะอยู่ดีแม่งเบิดสุคู่สุคนเด้อเจ็บไข้ได้พยาธิขอให้หายพยาธิโรคา
อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง
หายวันหายคืนเด้ ออาบายบาย
อ้าว
บายบายเลยแม่
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนี่เด้มากินมาหานำกันเด้อเอามาหาเด้อไปแกงไปขัวพี่น้อง เอาไปอันยัดศอกยัดใส่แซ่บอะไรเนี่ยโอเคบาย
อืม